ข้อ 31 อันนี้จะเป็นโซนของอินทรีย์นะอินทรีย์ทั้งหมดเลย ข้อ 31 บอกว่าไอโซเมอร์โครงสร้างของ butanoic acid ที่เป็นเอสเทอร์ มีกี่ไอโซเมอร์ คือ เรารู้ว่าคาร์บอกซ์กับเอสเทอร์เนี่ยเขาเป็นไอโซเมอร์กันใช่ไหม butanoic เนี่ยหมายถึงคาร์บอกที่มี C 4 ตัว ไอคาร์บอกที่มี C 4 ตัวเนี่ยมันก็มีไอโซเมอร์ที่เป็นคาร์บอกนะแต่ข้อนี้ไม่เอา ข้อนี้จะเอาเฉพาะไอโซเมอร์ที่เป็นเอสเทอร์ เพราะฉะนั้นอก็ต้องไปเขียนเอสเทอร์ที่มีคาร์บอนทั้งหมด 4 อะตอมบิวตะเนี่ยนะ C 4 ตัวเนี่ย อย่างตรงนี้งั้นต้องไปเขียนเอสเทอร์ที่มีคาร์บอนรวมทั้งหมด 4 อะตอมว่าได้ทั้งหมดกี่แบบตรงนี้ อจะแนะนำว่าเวลาที่เราเขียนโครงสร้างของอินทรีย์เนี่ยนะให้เริ่มที่หมู่ฟังก์ชันก่อน โดยเฉพาะเอสเทอร์นักเรียน อันนี้ขอเลคเชอร์นิดๆนะสั้นๆ คือเรารู้ว่าเอสเทอร์เนี่ยหมู่ฟังก์ชันเขาเนี่ยนะมันมาจากสาร 2 ประเภท ด้าน C double bond O <coughs> เนี่ยด้านเนี้ย อันนี้จะมาจากคาร์บอกซ์แสดงว่าไอตัวที่อยู่ด้านข้างเขาเนี่ยนะเราจะเรียกอัลคิลก็ได้ จะเรียก side chain ก็ได้ตรงนี้นะ อันนี้จะเป็นส่วนของคาร์บอกเขานะ ขณะที่ O เนี่ยจะเป็นส่วนของแอลกอฮอล์ ตรงนี้งั้นด้านข้างเนี่ยก็จะมาจากแอลกอฮอล์อย่างนี้นะเราก็จะมีความรู้ว่าเวลาอ่านชื่อเอสเทอร์ก็จะอ่านด้านอ่ะเดี๋ยวเขียนก่อน ด้านนี้มาจากแอลกอฮอล์ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็มาจากคาร์บอกซ์นะจะมี C กี่ตัวก็ว่ากันไป ก็แล้วแต่นะเวลาอ่านชื่ออ่านด้านแอลกอฮอล์ก่อนนะ C 1 ตัวก็เมทิล2ตัวก็เอทิลไล่ไปเรื่อยๆตรงนี้ แต่ทีนี้เราไม่ได้พูดเรื่องอ่านชื่อนะ เราจะเขียนโครงสร้างให้มีคาร์บอนทั้งหมดเนี่ย4อะตอม ตัวนี้นะเราก็เริ่มเขียนโครงสร้างอย่างนี้ เริ่มที่หมู่ฟังก์ชันก่อน C double bond OO ตรงนี้นะ อีกอันนึงประเด็นก็คือกรณีคาร์บอกซิลิกเนี่ยด้านข้างครับปกติเราจะคุ้นเคยว่าเวลามีหมู่ฟังก์ชันใช่ไหมด้านข้างก็จะมี C นะต่อกันไปเรื่อย1ตัว 2 ตัว 3 ตัวอะไรเงี้ยนะแต่กรณีคาร์บอกซิลิกเนี่ยด้านข้างนะมันเป็น H ได้นะนักเรียน มันไม่ต้องเริ่มด้วย C เพียงถ้าเราจะเขียนไอโซเมอร์ที่เป็นเอสเทอร์เราก็เริ่มต้นอย่างนี้เลย นะในเมื่อซีกหนึ่งเป็นคาร์บอกใช่ไหมงั้นให้เริ่มต้นด้วย H อย่างนี้เลย ที่เราอันนี้ข้อสังเกตคือเรารู้จักกรดฟอร์มิก เห็นไหมอันนี้ H ตัวเดียวกรดมดอะตัวนี้นะงั้นเป็นการยืนยันว่ากรณีคาร์บอกสารใดก็ตามที่เกี่ยวกับคาร์บอกหรือเป็นคาร์บอกซิลิกในตัวเนี่ยนะด้านข้างเป็น H ธรรมดาได้ตัวนี้ ถ้าด้านข้างเป็น H C ต้องมีทั้งหมด 4 ตัว ตัวหนึ่งเป็นหมู่ฟังก์ชัน แสดงว่าอีก 3 ตัวก็อยู่ด้านแอลกอฮอล์ทั้งหมดนั้นเราก็ให้ C 3 ตัวเรียงกันยาวๆก่อน อันนี้เป็นไอโซเมอร์ชนิดที่ 1 หรือมากก็เป็นอย่างนี้นะสร้างไอโซเมอร์คือทำให้มันแบบไม่มีกิ่งก่อนเรียงกันอย่างนี้ ต่อมาเนี่ยเราจะทำพอมันยาวใช่ไหมเราก็จะทำให้ C ที่เรียงต่อกันเนี่ยอยู่ในโครงสร้างที่มีกิ่ง C 3 ตัวเรียงกัน ดึงมันออกมาตัวหนึ่ง คือจินตนาการเหมือนว่าต้องจินตนาการนะคือเหมือนว่าดึงมันออกนึกออกไหมและไอ้ที่ตัวเนี้ยดึงออกมาเนี่ยนะเนี่ยดึงออกเนี่ยแล้วก็มาทำให้เป็นกิ่งอะไรเงี้ยนะงั้นพอเราดึงออกมาตัวหนึ่งปั๊บ หลักก็จะเหลือ2 4เราก็ใส่กิ่งตรงนี้อันนี้จะเป็นไอโซเมอร์ที่2แบบนี้นะซึ่งก็ไม่มีกิ่งได้มากกว่านี้แล้วนะ C 3ตัวก็สร้างกิ่งได้แค่นี้งั้นกรณีนี้จะได้2ไอโซเมอร์กรณีนี้คือกรณีที่ด้านคาร์บอกนะเป็น S ตัวเดียวเนี่ยนะมี2ไอโซเมอร์ อันนี้อขอยกขึ้นไปไว้ ข้างบนนี่นะ เดี๋ยวจะมาเขียนสรุปรวมให้ ต่อไปเราจะมาเขียน ให้ด้านคาร์บอกมี C เป็นตัวที่1นะเมื่อกี้เป็น S นะนี่เป็น C งั้นเท่ากับตอนนี้ด้านคาร์บอกมี C ทั้งหมดละ2ตัว ทั้งหมดต้องมี4ใช่ไหมเป็นคาร์บอกซะ2ก็เป็นแอลกอฮอล์อีก2ตัว อันนี้ก็เป็นไอโซเมอร์ที่3นะไอโซเมอร์คือโครงสร้างจะไม่เหมือนเดิมแน่ๆตรงนี้นะถัดไปกรณีเนี้ยมันสั้นนะนักเรียนมันสร้างกิ่งไม่ได้ไม่ว่าจะเขียนยังไงก็ได้แค่แบบเดียวนี่แหละจะเขียนให้มันแบบ เนี่ยดิ่งลงมาเงี้ยดึงขึ้นมันก็เหมือนเดิมเห็นไหมเพราะฉะนั้นก็มีได้แบบเดียว ส่วนอีกไอโซเมอร์หนึ่งเนี่ยจะเป็นการทำให้ด้านคาร์บอกมี C เพิ่มอีกตัวหนึ่ง เมื่อกี้ด้านคาร์บอกมี C ตัวเดียวใช่ไหมอันนี้เพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง เป็น C มี2ตัว เลยทำให้ด้านแอลกอฮอล์เหลือแค่ C ตัวเดียวอันนี้เป็นไอโซเมอร์ที่4แล้วก็มีแค่นี้นะ ไม่มีมากกว่านี้แล้วเพราะว่าด้านคาร์บอก C แค่นี้สร้างกิ่งไม่ได้มันสั้นเกินงั้นรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยมี4ไอโซเมอร์ ขอดึงคู่นี้กลับมา ทั้งหมดมี4ไอโซเมอร์ ตอบตัวเลือกข้อที่3แบบนี้ อเตือนนิดนึงก็คือนักเรียนอย่าเข้าใจผิดคิดว่าตัวที่3กับตัวที่4เป็นตัวเดียวกันนะที่เด็กบอกว่านี่ไงอหมุนไปหมุนมาก็เหมือนกันไม่ได้นะคือกรณีของเอสเทอร์เนี่ย ย้ำเลยว่าหมู่ฟังก์ชันมันมาจากสารคนละประเภทคนละซีกไม่เหมือนกันเลยคือเด็กจะบอกนี่ไงอันนี้มี C 1ตัวที่4ใช่ไหมพอมองตัวที่3ด้านซ้ายมี C 1หมุนไปไม่เหมือนนักเรียนดูดีๆในตัวที่4เนี่ย C เนี่ยต่อกับ O แต่ว่าไอ้ตัวที่3มันคาร์บอนเนี่ย C เนี่ยต่อกับ C นะมันคนละอันกันนะไม่เหมือนกันไม่เหมือนเลยไม่ต้องระวัง โอเคนะเนี่ยนี่มีทั้งหมด4แบบ4ไอโซเมอร์ก็ตอบตัวเลือกข้อที่3ต่อไปข้อ32 32เป็นคำนวณที่ ไม่ยากนะอันนี้ต้องเรียกว่าง่ายเลย เขาบอกว่ากำหนดสูตรโครงสร้างน้ำมันชนิดหนึ่งมาให้แล้วกำหนดมวลต่อโมลของน้ำมันนักเรียนคำนี้ ถ้าเป็นเด็ก รุ่นเก่านะเด็กซิ่วอาจจะไม่ค่อยคุ้นนะมวลต่อโมลก็คือมวลโมเลกุลนั่นแหละแต่ว่ามันจะพูดถึงหน่วยเป็นกรัมต่อโมลมาให้กรัมต่อโมลก็คือ1โมลหนักเท่านี้กรัมซึ่งตรงตามนิยามมวลโมเลกุลเขาเนี่ยนะเขาบอกมวลต่อโมลเป็น826กรัมต่อโมล ก็ดีไม่ต้องบวกเองโอเคไหมเขาบอกว่าถ้าต้องการผลิตเนยเทียมจากการนำน้ำมันชนิดนี้โดยนำน้ำมันมา 1.652 กรัม น้ำมันใช้เท่านี้นะมาทำปฏิกิริยาการเติมกับก๊าซไฮโดรเจน จนได้น้ำมันที่เมื่อเกิดปฏิกิริยาไฮโดรลิซิสแล้วเนี่ยกรดไขมันจะได้แบบอิ่มตัวก็คือพันธะคู่หายหมดอย่างนี้นะเขาอยากจะรู้ว่าต้องใช้ก๊าซไฮโดรเจน กี่มิลลิโมล คำถามคือ ไฮโดรเจนไปทำปฏิกิริยาการเติมชัดเลยนะเพราะโจทย์สั่งพูดเรื่องการเติมเนี่ยนะตรงไหนเราก็บอกปฏิกิริยาการเติมต้องเกิดที่พันธะคู่แสดงว่า เดี๋ยวเราต้องเอาน้ำมันเนี่ยไปเกิดปฏิกิริยากับก๊าซไฮโดรเจน นะไฮโดรเจนเกิดปฏิกิริยาได้ตรงนี้ที่1ที่ที่2ที่ที่3ที่ที่4แสดงว่าน้ำมัน1โมลเนี่ยพอดีกับไฮโดรเจน4โมลงั้นมันจะกลายเป็นสมการนี้เขียนนี้ก็ได้เรียนเป็นสมการเนี่ยน้ำมัน1โมล พอดีกับก๊าซไฮโดรเจนเนี่ย4โมลมันจะกลายเป็นสัดส่วนความพอดีว่าเป็น1ต่อ4โดยโมลนะระหว่างน้ำมันต่อไฮโดรเจนงั้นไม่ยากละถ้าโจทย์ถามว่าแล้วถ้าน้ำมันแค่ 1.652 กรัมไฮโดรเจนต้องใช้เท่าไหร่เราก็ไปคำนวณได้โดยอาศัยสัดส่วนความพอดีตรงนี้1ต่อ4เมื่อกี้เนี่ยนะ เราก็เริ่มว่างี้ <coughs> 1.652 กรัมของน้ำมัน น้ำมันเท่านี้กรัม ไฮโดรเจนต้องใช้เท่าไหร่ความพอดีคือน้ำมัน1โมล1โมลจะหนักเท่ามวลโมเลกุลไอ้ตรงคำนิยามเขาเนี่ยนะงั้น1โมลของน้ำมันจะหนัก826กรัม นี่งั้น826กรัมก็แทนน้ำมัน1โมลเนี่ยนะน้ำมัน1โมลพอดีกับไฮโดรเจน4โมล เป็นอย่างนี้งั้นตรงไฮโดรเจนเราไม่ต้องเปลี่ยนหน่วยเป็นอย่างอื่นนะเพราะเขาถามเป็นโมลพอดีจบตัดหน่วยตรงนี้ไปเนี่ยจากกรัมของน้ำมันก็จะได้โมลของไฮโดรเจนเท่านั้นเอง826ตามไอ้มวลโมเลกุลเนี่ยนะ826 2เท่าเนี่ยมันคือ 1,652 นะแต่ตรงนี้เป็นทศนิยม3ตำแหน่งงั้นพอตรงนี้ตัดปั๊บมันจะกลายเป็น2คูณ10ยกกำลังลบ3แล้วคูณต่ออีก4โมลไฮโดรเจนเนี่ยตรงนี้ถ้าเอา826ตัดตรงนี้นะมันจะได้ 0.002 อ่ะ ก็คือ2คูณ10กำลังลบ3นะแล้วคูณอีก4 2 4 8งั้นตัวเลขก็จะกลายเป็น8คูณ10ยกกำลังลบ3โมล10กำลังลบ3ก็ไม่ใช่ใครนักเรียนก็คือมิลลิไง เนี่ยตรงนี้เพราะฉะนั้นถามว่าเป็นกี่มิลลิโมลก็คือ8มิลลิโมลงั้นตอบตัวเลือกข้อที่4โอเคไหมนี่ก็ไม่ได้ยากนะคำนวณทีแต่อย่าลืมความพอดี อย่าลืมสัดส่วนความพอดีว่าไฮโดรเจนต้องเกิดปฏิกิริยาได้4ที่ เพราะโจทย์พูดถึงปฏิกิริยาการเติมนะต้องดูตรงนี้ โอเคนะ ต่อไปข้อ33